รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมบดินทร์ดุ๊กครับ
รัชนีมหานิยมค่ะ
ครับพบกับเราสองคนนะครับในรายการรัชกับดุ๊กออนทัวร์นะครับ
รัชกระดุกออนทัวร์ค่ะ
แล้ววันนี้ทำไมแดงเถือกกันขนาดนี้เนี่ย
ก็วันคริสต์มาสเขา
นี่วันคริสต์มาส
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ปีกับ
แล้วตอนเนี้ย
ก็เลยต้องเป็นสีมงคลหน่อย
แล้วตอนนี้ก็กำลังจะหลับแล้ว
จะหลับอะไรแล้วเพิ่งตื
<laughs> กำลังเดิน่ทาง
นเช้ามากนะใช
ตี 5 ที่เราจะต้องไปเขาใหญ่
่ เขาใหญ่ วันนี้จะพาไปเที่ยว่เขาใหญ่
ใช ใช่ไปงานของ
นะครับ
PNK เขาแหละ
ก็เลยแบบว่าจัดเต็มกันมาเลยชุดอย่างนี้เลย ปกติจะแบบ
ใช่ค่ะ
เราจะฮิปฮอปหน่อยใช่ไหม
แต่วันนี้โหเราดูดิ
ชากไว้วันนี้ตามวัยละ
อลังการเพื่อ PNK มาก คือคนเราอ่ะเวลาจะไปไหนก็แล้วแต่
ครับ
เราต้องรู้ธีมงานเขาให้เกียรติงานเขา
วันนี้มีธีมอะไร
ธีมของเขาก็สีแดงไง
ธีมคริสต์มาสสีแดงเขียวอะไรอย่างนี้แต่เราเหมือนนัดกันเลยนะแดงทั้งคู่เลยนะ
ใช่ใช่ นี่
อ๋อมีเขียวโอ้โหตายแล้วเอาอะไรเขียวหน้าเขียวแล้วก็ แล้ววันนี้จัดงานอะไร PNK จัดงาน
จัดงานประดับเข็มประจำเดือน
แต่บอกว่าเห็นบอกว่าวันนี้
ธันวาคม
มีมอบโล่ด้วย
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่มอบโล่แล้วก็เป็นงานของ
มอบโล่ด้วย
CEO วันนี้เข็มที่เขาได้รับอ่ะ ไม่ต่ำกว่า6หลักนะ
เป็นเข็มกัดทองประดับเพชร
ใช่ค่ะ
อ้าว
อยากได้ไหม
อยากได้ดิ
อยากไปดูเขาก่อนแล้วกันเนาะ คือไปแอบดูของเขาก่อน
เดี๋ยวไปดูของเขาก็ได้
<laughs> นะว่าเขาเป็นยังไง
ครับแล้ววันนี้ก็ถือเป็นวันสิ้นปีนะครับสิ้นปีเตรียมที่จะต้อนรับปีใหม่นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เราก็จะมีการประมวลภาพนะครับในการที่เราทำรายการมาทั้งปีเลยนะครับเราจะแยกไปเป็นภาคๆเลยว่าเราไปที่ไหน่มาบ้างเนาะ
ใช่ค่ะ ใช พูดรู้เรื่องบ้าง ไม่รู้เรื่องบ้าง ท่านผู้ชมก็ให้อภัยเถอะนะคะ
สนุกสนานนิดนึงก็มันตื่นเช้าเกินนะสมองมันยังไม่แบบ ยังมาไม่เต็ม
มันก็ไม่ได้ทุกงานไหม คือมันไม่ใช่แบบต้องตื่นเช้าทุกงานไหม
ใช่
แต่ว่าก็แอบสนุกนะคะ แอบได้แบบมีความรู้กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนะ
ครับผม
ต้องไปดูแล้วแหละ
นะต้องไปดูกันนะโอเคเดี๋ยวจะได้เดินทางละเดี๋ยวจะเสียเวลานะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่เขาใหญ่เลย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับไปเลยครับ เรามาคุยกันดีกว่าว่าปีนี้ที่ผ่านมาเนี่ยรายการรัชกับดุ๊กออนทัวร์เนี่ยไปเที่ยวไหนกันมาบ้างจำได้ไหม
ค่ะ ค่ะ โอ้โห จำได้สิ
เราไล่ภาคเลยเป็นภาคเลยภาคตะวันออกก่อนเราไปที่จังหวัดจันทบุรีเราไปไหว้อะไรศาลหลักเมืองนะครั่บศาลพระเจ้าตากสิน
ค่ะ ไหว้ศาลใช ใช่ค่ะ ฉะเชิงเทราเรามีอะไรบ้าง
ฉะเชิงเทราโอ้แน่นอนอันนี้ก็ต้องวัดหลวงพ่อโสธรเนาะงานกาชาด
ค่ะ ค่ะ
ที่วันนั้นผมไปได้หมูเด้งมาไง วัดปากน้ำโจ้โลจำได้ไหมโบสถ์สีทองตรงข้ามฝั่งตรงข้ามมีสถูปพระเจ้าตากสินไปที่จังหวัดชลบุรีเป็นอะไรอยู่ที่ชลบุรีนะ
ค่ะ เป็นที่ปรึกษานะคะที่ชลบุรี
ที่ปรึกษาใคร
นะที่ปรึกษาอัยการนะคะ
เป็นที่ปรึกษาอัยการนะครับที่จังหวัดชลบุรี
ค่ะ ก็วันนั้นก็ได้ไปถ่ายทำค่ะ
ที่เข้าประชุมใช่ไหมจะมีประชุมนะครับเราก็ไปที่วัดหนองไก่เถื่อนนะครับไปชมใต้อุโบสถที่เขาบอกรอดแล้วจะเป็นมงคลชีวิตนะแล้วก็มีซุ้มป่าไผ่ด้วยนะครับที่ชิลมากวันนั้นก็มีที่ชายหาดพัทยาไปนั่งกินข้าวอยู่ใช่ไหมอู้งานไป 1วันไปที่สทร5นะครับไปชมวิวเป็นจุดชมวิวของพัทยา
ใช่ ค่ะ ค่ะ อ่า ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ไหว้พระที่วัดยานสังวรารามนะวรม่หาวิหารแวะบางแสน
ใช อืม
แล้วก็เที่ยวเขาเขียว
ใช่
ที่เราไปมาเจอใคร
เจอหมูเด้งเด็กน้อยแบบ นั่นเด็กน้อยบอกว่าตื่นได้แล้วหมูเด้งก็ยังไม่ตื่นอีกอะไม่ยอมตื่นอะ ดูนะคะโอ้โห นอนแบบนิ่งมากเขากินอาหารอยู่กับแม่เขา
เราก็ไม่ได้ไปแค่จังหวัดอื่นนะครับกรุงเทพเราก็พาเที่ยว
อ่ากรุงเทพก็ไป
ก็วันนั้นก็ไปวัดอะไร
วัดเสมียนนารี
วัดเสมียนดารีแล้วก็ไปหาพี่สมชายที่บองมาเช่
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเราโอ้โห
เยอะแยะเลย
งงเลยว่า บองมาเช่มันแบบเป็นตลาดที่แบบเหมือน community mall มากกว่าเนาะ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> มีทุกอย่างเลย
ค่ะ
ใช้เวลาได้ทั้งวันเลยนะบองมาเช่เนี่ยนะครับไปที่จังหวัดสระบุรีใกล้ๆกรุงเทพนะครับไปที่วัดป่าพุทธยาน
ค่ะ อืม
ไหว้หลวงพ่อเศรษฐี
อืม
จำได้ไหมหลวงพ่อเศรษฐีที่มีเงาไงเงาหลวงพ่อ
อืมอ๋ อ
เงาหลวงปู่ทวด
ค่ะเป็นพระอาจารย์ที่แบบมีความมุ่งมั่นมากในพุทธศาสนานะคะ
ใช่ไหมครับ ครับ แล้วก็ยังมีพระพุทธมหาเศรษฐีนวโกฏด้วยประดับด้านหน้าพระราหูองค์ใหญ่สีน้ำเงิน
ค่ะ ค่ะ
นะอันนี้ก็ไปที่ไปลอดใช่ไหมไปลอด
ค่ะ
แน่นอนเลยอีกวัดหนึ่งก็วัดเขาแก้วธรรมราม
อืม
พระอาจารย์พิภพบทสีอะไรบทสีชมพูบทสีบานเย็นนะครับ
สีชมพู บางสีชมพู สวยงามนะคะสวยงามใช่ก็คือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน
นะครับ ครับ นี่
ก็เลยบานเย็นอยู่ตลอดเวลาเลยไม่รู้ว่าตอนเช้าๆบานเนี่ยเขามั่งหรือเปล่า
ก็บอกแต่บานเย็นไงบานตอนเย็น
<laughs> ค่ะ
วัดเขาแก้วธรรมรามเราไปถึง2ครั้งเลยเขามีกิจกรรมเนาะที่เราไปครั้งแรกไปฝังหัวใจองค์ปู่พญานาคนะครับแล้วก็ครั้งที่2ก็ไปดูเขาปฏิบัติธรรมมีครั้งหนึ่งเจอทัศน์
ค่ะ อ่า
ใช่ไหมที่วันนี้จะมาเล่น่ให้เราเนาะ
ใช ใช่ค่ะ
มาแสดงความยินดีกับพี่น้องชาว PNK นะครับอีกวัดหนึ่งก็วัดป่าสว่างบุญอันนี้สวยมากจำได้ไหมที่มีเจดีย์500ยอดเลย
ค่ะ วัดป่าสว่างบุญ โอ
แล้วมีพระนอนองค์ให้ญ่มาก
ค่ะ
ยาวตั้ง 219 เมตรแน่ครับ
อืม อืมก็อยู่ที่สระบุรีเหมือนกัน
ครับผมแล้วก็ล่าสุดก็ไป
นะคะ
ซุ้มป่าไผ่วัดจุฬาภรณ์นี่ที่บอกว่าเหมือนญี่ปุ่นจังหวัดบ้านเกิดเร็ว
ใช่ ค่ะ วัดพนัญเชิ
อยุธยา
ง ดูย้อนหลังก็มีความสุขเนาะที่เราไปทำอะไรเพื่อประโยชน์สังคม
ครับพระพุทธศาสนาด้วย
พระพุทธศาสนาแล้วก็ยังบ้านเกิดเราอีก แล้วก็วัดสามบัณฑิต
วัดสามบัณฑิต
นะคะ วัดสามบัณฑิต
หลวงลุงใช่ไห่ม
ใช ใช่
แล้วมีคอนเสิร์ตวันนั้นใช่ไหมที่เขาจัดงานนะครับมีคอนเสิร์ตศิลปินเบอร์ใหญ่เลย
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับโอเค
ก็หลวงลุงก็เป็นพระที่แบบเนาะลูกศิษย์ลูกหาเยอะมากแล้วก็เป็นพระที่เมตตามากๆด้วยนะคะ
ผู้คนนับถือเยอะมาก ครับ ครับ ครับผม
ก็อนุโมทนาบุญ
ครับจังหวัดต่อไป
ต่อไปก็คือ
นครนายก
นครนายกก็คือวัดลำบัวลอย
วัดลำบัวลอยจำได้เลย
คือจระเข้ค่ะ
ต้องไปอาบน้ำจระเข้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ท่านเจ้าอาวาสก็ให้พระมาด้วยแจกพระด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
วัดแจ้งเมืองเก่านะครับท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่ที่สุดในโลก 15.59 เมตรเนี่ย
อือหือ
นะครับอีกวัดหนึ่งที่แบบสวยงามมาก
ค่ะ
เป็นกระแสในโซเชียลเลย
ค่ะ
วัดมณีวงศ์จำได้ไหมที่มีพญานาคเป็นพันองค์เลยอ่ะ
โอ้จำได้ อยากให้ทุกคนไปเที่ยวด้วยนะคะ
นะสวยงามจริงๆครับละเอียดนะมีความละเอียดอ่อนมากในศิลปกรรมนะครับ
ใช่ค่ะ ไปไหว้ไปขอพรกันเนาะ อืมใช่ สวยงามมากๆนะคะ
ครับผม มาจังหวัดใกล้กรุงเทพอีกหนึ่งจังหวัดก็คือปทุมธานีนะครับเราก็ไปบวงสรวงครบรอบ7 ปีก้าวสู่ปีที่8ของบริษัท PNK
ค่ะ
นะครับ
บวงสรวงครบรอบ7 ปี
ใช่
ถ้าไม่เอ่ยไม่ได้หรอกอาจารย์
หลวงพี่น้ำฝนใช่ไห่ม
ใช หลวงพี่น้ำฝนได้มาทำเป็นเจ้าพิธีให้ด้วยนะคะ
หลวง ครับ
ประชาชนของพี่น้องPNKก็เขาเรียกว่าหลั่งไหลกันมาเพียบเลยนะคะ
มารับพรนะครับ
ใช่ค่ะ
ไปวัดป่าคำชะโนดนะครับวัดป่าคลอง11คำชะโนด2นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไหว้พญานาคที่เขาบอกว่าบางทีเราก็ไม่ต้องไปไกลถึงอีสานก็อยู่ที่จังหวัดปทุมก็ได้แล้ว
ใช่ ถูกต้องค่ะค่ะ
นะครับวัดม่วงหลวงพ่อใหญ่
ค่ะ
พระพุทธรูปที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ใช่ค่ะ
วัดม่วง
ก็คือ
จำได้ไหมที่ไปไหว้แล้วเห็นแต่นิ้วเลยนะ
ใช่ค่ะแล้วเจ้าอาวาสก็โปรดด้วย
นะครับ
มาให้สัมภาษณ์ด้วยนะ วันม่วงใหญ่โตมากๆ อยากให้ไปขอกันเนาะ
ครับ
ขอพรกัน
เป็นจังหวัดอ่างทองสิงห์บุรีครับค่ายวีรชนบางระจัน
จริง อ่า
วิหารพระอาจารย์ธรรมโชติ
ค่ะ
แล้วก็วัดพิกุลทองเราไปนะ
ค่ะ
ไปจังหวัดลพบุรีครับลพบุรี
อืม ค่ะ
อนุสาวรีย์พระนารายณ์มหาราช
ค่ะ
แล้วก็วัดพระนางจามเทวี
ค่ะ
จำได้เนาะที่เราเองสงสัยว่าเอ๊ะทำไมไม่อยู่ภาคเหนือเนาะ
ใช่ อันนี้ก็ยังไม่เสร็จนะคะก็ฝากไปทำบุญร่วมกันด้วยนะคะ
ครับ ร่วมกันนะครับสุพรรณอุโบสถสีม่วง
อ๋อ
ที่ล่าสุดที่เราไปอุโบสถสีม่วง
ค่ะ
สวยงามมาก
ค่ะ
แล้วพระอาจารย์ก็ยังปีนป่ายขึ้นไปทำ
เจ้าอาวาสเนาะน่ารัก
<laughs> ใช่
ท่านก็คิดเองทำเองอะไรอย่างเงี้ย
ฮะแต่สวยงามจริงๆนะครับอยากให้ไปดูกันนะครับ
เออใช่ ใช่ แล้วก็สุพรรณบุรีค่ะ
ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง
พระ เออ
สุพรรณบุรี
ใช่ก็ตลาดเก้าห้องอ่ะนั่นแหละที่พาไปเนาะ
แล้วก็ หลักเก้าห้อง ครับผม อีสานกันเลย
อีสานค่ะ ก็จะมีเชียงคานสกายวอล์ก
จังหวัดเลยใช่ไหม มีสกายวอล์ก
ใช่เชียงคาน
ใครขาสั่นน่ะนะ
ก็นั่นแหละ มีอยู่คนเดียว โอ้โหมันสูงนะอาจารย์อยากให้พี่น้องไปเที่ยว
สูง นะครับไปเที่ยวอีสานไปเชียงคานแล้วก็ไปนอนตรงนี้
ใช่ แต่ เขาบอกเขามีเคล็ดลับนะ จะให้มองที่สูงยังไงก็แล้วแต่ให้เดินหลับตา
<laughs> แล้วจะขึ้นไปทำไมล่ะ
เดินหลับตา เดินหลับตาก็มองสึกไม่เห็นอีก เออ งั้นก็เปลี่ยนเป็นมองท้องฟ้าเอา
มองท้องฟ้า
เออเนี่ย
เชิดหน้าชูตา
นะ
แล้วอีกวัดหนึ่งก็วัดพระพุทธบาทภูควายเงิน
ค่ะ ค่ะ
หลวงปู่อะไรที่เราไปขอ
หลวงตาเย็น ใช่
ไปหนองคายครับเทศกาลบั้งไฟพญานาคที่เราไปดูเนาะ
ค่ะ
มองไม่เห็นแล้วไม่เจอเลย
เขาใหญ่น้ำผุดท่าช้าง
เขาใหญ่น้ำผุดท่าชะ อันนี้
พายเรือคายัก
ที่เราไปพายเรือแล้วเรือไม่ไปไหนไง
อ๋อจำได้แม่นเลย
จำได้ไหม
แขนโตมา3 วัน
ผมก็อยากจะพายให้แต่พายไม่เป็นวัดป่าสุขศรีงามอีกนะครับก็ตอนนั้นเราก็พาสมาชิก
อืม
PNK ไป ปฏิบัติธรรมใช่ไหม
อื
กี่ร้อยคนนะตอนนั้น
ม หลายร้อยนะเออใช่
400 คนได้นะ มาภาคตะวันตกนะครับ
เจดีย์นครปฐมค่ะไหว้
ครับ
พระวัดไผ่ล้อม
ครับ อันนี้นี่ไงใช่ไหม
หลวงพ่อ
หลวงพี่น้ำฝนนะครับครับแล้วก็สักการะสรีระสังขารของหลวงพ่อพูนนะครับ
ใช่หลวงพี่ด้วย ใช่เขาบอกใครขออะไรก็ขอสมความปรารถนานะคะ
ครับ กาญจนบุรี
ต้นจามจุรียักษ์ล่องแพกินกุ้งจาก PNK นะคะ
อันนี้ก็
ดินเนอร์แบบโอ้โห เต็มไปหมดเลย คนเยอะมากมาก
ครับ
กินไปอยู่ฟรีกับ PNK หมดเลย่
PNK ใช ใช่
นะคะแล้วก็ต่างประเทศอีกนะอาจารย์
ครับ อุ้ยเอาไปต่างประเทศด้วยเหรอ
เราได้ไปธรรม
อ๋อใช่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 
จรที่
ธรรมสัญจรอันนั้นที่เราไปธรรมสัญจรที่ยุโรปเพราะว่าเราไปหลายประเทศเลยใช่ไหมเราเริ่ม
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ก็ไปประเทศเยอรมัน
ไปลงที่เยอรมัน
เออ
แล้วก็ไปสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็ไปเนเธอร์แลนด์
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ไปหลายที่มาก
ลักเซมเบิร์ก
เรานี่ก็เป็นแบบอินเตอร์เขาเหมือนกันเนาะ
ทัวร์ on tour
นะคะ
นะครับ
อ่ะ สุดท้ายก็คือ
สุดท้าย
ประเทศสปป.ลาวค่ะ
สปป. ลาวอีกไปดูซุ้มประตูเมืองของเขาเนาะ
โอ้เขาเรียกว่าใช่
จะไปวัดศรีสะเกษด้วยจำได้ไหมมีเจอใบเสมาจำไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้แล้วลืม สมองปลาทองจำได้สิ ของเขา
เขาใบเล็ก
ประเพณีของเขาใบเล็กๆใช่
เขาใบเล็กของเราใบใหญ่
ใช่ค่ะ
นะโอเคแล้วก็ไปพิพิธภัณฑ์หอพระแก้วมรกตด้วยนะครับอันนี้ก็คือประมวลนะครับการท่องเที่ยวของรัชกับดุ๊กออนทัวร์ที่ผ่านมา1 ปี
ค่ะ ใช่เป็นบางส่วนเท่านั้นนะ
ครับเป็นบางส่วน
ปกติอ่ะของเราเยอะกว่านี้เยอะแยะเลยแต่ว่าวันนี้เราเก็บภาพเล็กๆน้อยๆมาฝากท่านผู้ชม
เยอะกว่านี้นะครับ ประมวลให้ดูหน่อย
อย่างร้านอาหารต่างๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยเรา
โอ้เยอะแยะเลยต้องขอบคุณมากๆแล้วเดี๋ยวต่อจากนี้นะครับไปชมภาพประมวลของการจัดงานของบริษัท
ค่ะ
PNK ที่ มีงานประดับเข็มให้ทุกเดือนทุกเดือนกับสมาชิกนะครับรวมถึงวันนี้ด้วย
ใช่ค่ะใช่ ไปดูทัศน์ณตะกั่วทุ่งกันเลยค่ะ
นะครับ ไปกันครับ
โอ้ยมันดี โอ้ยมันดี โอ้ยมันดีมันดีดี ของเขาดี ของมันดี อันนี้ไม่ได้โม้นะ ไม่ต้องเชื่อคำที่พูดจนกว่าจะได้ลอง ดื่มกาแฟข้าวตอง จะตื่นนอนหรือก่อนนอน เราดื่มได้ทุกเวลา ช่วยผ่อนคลายโรคร้ายๆมันจะไม่มาเยือน อยู่เป็นเพื่อนเรา ร่างกายจะสดใสแข็งแรง ไม่มีทุกข์ไม่มีโศก ไม่มีโรคไม่มีภัย PNK ภูมิใจ
ครับผมและตอนนี้ผมก็มาถึงเขาใหญ่แล้วนะครับก็มาอยู่ที่หน้างานฉลองเกียรติยศมอบโล่ประจำตำแหน่งนะครับประจำปี 2567 ของบริษัท PNK นะครับ โอ้ก็ตกแต่งเป็นธีมคริสต์มาสเลยวันนี้ผมก็เลยต้องแดงมานะครับแดงมาเป็นซานตาคลอสเลยเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศข้างในกันเลยดีกว่าครับ
ต้านอนุมูลอิสระ PNK กาแฟดื่มได้ทุกวัน ก่อนนอนดื่มได้ตอนเช้าดื่มดี PNK ข้าวตองโกกาแฟข้าวตอง กาแฟข้าวตอง PNK ข้าวตองโก รสชาติดีมีประโยชน์ ดื่มได้ทุกวัน บำรุงผิวพรรณบำรุงสมอง ช่วยชะลอความแก่ผ่อนคลายกล้ามเนื้อ เสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย ดูแลระบบประสาทปกป้องการทำงานของไต และช่วยยับยั้งการลุกลามของเซลล์มะเร็ง และที่สุดเจ๋งคือควบคุมน้ำหนัก ยับยั้งไวรัสเพราะสารสกัดที่ดีจากพี
และนี่ก็คือผลิตภัณฑ์คุณภาพของบริษัท PNK นะครับมีหลากหลายไอเทมมากเลยแต่ละตัวเนี่ยจะมีคุณประโยชน์อะไรบ้างเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในการบรรยายกันเลยดีกว่าครับ
กาแฟข้าวตอง PNK ข้าวตองโก PNK กาแฟดื่มได้ทุกวัน ก่อนนอนดื่มได้ตอนเช้าดื่มดี PNK ข้าวตองโก กาแฟข้าวตอง กาแฟข้าวตอง PNK ข้าวตองโก PNK กาแฟดื่มได้ทุกวัน ก่อนนอนดื่มได้ตอนเช้าดื่มดี PNK ข้าวตองโก กาแฟข้าวตอง กาแฟข้าวตอง PNK ข้าวตองโก
และนี่ก็คือหนึ่งในผลิตภัณฑ์คุณภาพของบริษัท PNK นะครับที่ท่านผู้ชมจะคุ้นเคยกันดีเพราะเราแจกท้ายรายการกันอยู่เป็นประจำเลยก็คือกาโน่ดริงก์นะครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากเห็ดนะครับแต่ตอนนี้บริษัท PNK ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจในกิจกรรมตรงนี้ก็คือมินิคอนเสิร์ตของคุณทัชณตะกั่วทุ่งนะครับเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีรายการรัชกับดุ๊กออนทัวร์นะครับ ขอสวัสดีปีใหม่กับ ผู้ชมรายการแล้วก็ช่อง 5 นะครับททบ 5 ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนา โชคดีปีใหม่ตลอดปีนี้และตลอดปีต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ
ปีใหม่นี้ขอให้ PMK มีแต่ความเจริญ มีรุ่งเรือง มียอดขายปังปังปังค่ะ
PNK ให้มีสุขภาพดีที่เป็นเลิศ และขอให้พี่น้องทุกคนร่ำรวยนะคะ ค่ะฉันดร.รัชนีมหานิยมและคณะกรรมการผู้บริหาร ก็ขอเปิดงานณ บัดนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ดุ๊กครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับแล้วตอนนี้ผมก็อยู่กับคุณคมเดชบุตรน้ำเพชรนะครับ
ครับ
บรรณาธิการบริหารของ Leader Time นะครับตอนนี้ทำ
ใช่ครับปัจจุบันเป็นออนไลน์ครับ
ออนไลน์จากแมกกาซีนเป็นออนไลน์แล้ว
ครับ จากนิตยสารหนังสือพิมพ์มาเป็นออนไลน์ครับ25 ปีแล้วครับวันนี้
โอ้โห
ครับ
ยินดีด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับ ก็อยู่คู่กับวงการขายตรงมายาวนาน
ใช่ วันนี้มาร่วมงาน
ครับ
นะครับมอบโล่เกียรติยศมาถึงเขาใหญ่เลยต้องขอบคุณมากๆเลย
ใช่ครับ มาถึงไทยโอ้โหขอบคุณมากอากาศหนาวเลยครับ
หนาวเลย
ครับ แล้วยิ่งมาเห็นบรรยากาศก็ยิ่งสดชื่นด้วยครับจริงๆเราก็รู้จักทาง
นะครับ
PNK มาก็นานนะฮะโดยเฉพาะท่านประธานดร.รัชนีมหานิยมวันนี้ก็8
ครับ
ปีแล้วใช่ไหมครับวันนี้
ครับผม
ก็เท่าที่รู้จักมาเนี่ยผมเห็นบริษัทนี้เติบโตอย่างต่อเนื่องเลย
ครับ
และสิ่งสำคัญบริษัทนี้หนึ่งผ่านการจดทะเบียนรับรองจากสคบอย่างถูกต้อง
ครับผม
ทั้งตลาดแบบตรงและขายตรงนะครับซึ่งสามารถทำได้ทั้งออนไลน์และออฟไลน์เลย
ครับผม
นะครับถือว่ามีการเติบโตที่ดีครับ
ครับงี้ฝากแนะนำ
ครับ
ท่านผู้ชมหน่อยหรือคนที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของเครือข่ายบริษัทขายตรงนะครับเพราะตอนนี้กระแสก็นะหวั่นไหวกันมากนะครับ
โอเค ได้ครับ ใช่ครับก็ไม่ต้องกังวลนะครับบริษัท PNK และหลายๆบริษัทเครือข่ายขายตรงกว่า800บริษัทที่จดทะเบียนอย่างถูกต้องนะวันนี้ก็สามารถที่จะทำธุรกิจได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายโดยเฉพาะในส่วนของ
ครับ
PNK อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ว่าจดทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับบริษัทมีการขายสินค้า
ครับ
อย่างต่อเนื่องและสินค้าหลากหลายรายการนะครับ
ครับ
มีรายได้จากการขายสินค้า
อืม
ไม่ใช่การชักชวนล่าหัวคิวกัน
อืม
มันทำให้บริษัทนี้เติบโต แล้วก็สิ่งสำคัญบริษัทนี้เปิดมา 7 ปีแล้วจะขึ้นปีที่
ครับ
8 แล้ว
ครับ
มีผู้ประสบความสำเร็จตำแหน่งสูงถึง 4 รหัส ถือว่าธุรกิจนี้เติบโตได้ดีครับ
อืม ครับผม
แล้วก็ยังสามารถที่จะใช้ทำเป็นธุรกิจรายได้กระเป๋าที่ 2 กระเป๋าที่ 3 ของตัวเองได้
ขออีกนิดนึงให้คุณคมเดชแนะนำหน่อยคนที่อยากจะรู้ว่าบริษัทขายตรงบริษัทเครือข่ายที่เป็นสีขาวเนี่ยดูยังไงเอาแบบง่ายๆเพลนๆเลย
ครับ ครับ ก็คือสามารถหนึ่งอันดับแรกคือเรื่องของการจดทะเบียนถูกต้องก่อน
ครับ
นะ
ดูได้ยังไงตรงนี้
ต้องเช็คที่สคบได้
เช็คที่ขสคบเข้าไปในเว็บไซต์ได้ไหม
เช็คที่สคบเว็บไซต์สคบได้เลยครับสามารถตรวจเช็คแค่พิมพ์ชื่อบริษัทนั้นแล้วมันจะขึ้นเลยนะครับอันดับแรกคือ
ครับ ครับ ว่าจดทะเบียนถูกต้องหรือเปล่า
ถูกต้องหรือเปล่านะครับทั้งขายตรงและตลาดแบบตรงนี่คือเจตนาอันดับต้นในการดูว่าขายตรงสีขาว
ครับ ครับ ครับ
อันดับที่2คือรูปแบบการดำเนินธุรกิจบริษัทนี้มีสินค้าหรือเปล่าหลัก
ที่สำคัญคือสินค้านี่ต้องเช็คอย.ด้วย
ๆต้องเช็คอย.ได้เลยนะครับ
ต้องมีเลขจดแจ้งด้วยนะครับต้องถูกต้องนะครับ
ครับ ต้องถูกต้องครับ
ครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับ
ครับ
คุณคมเดชมากที่แนะนำข้อคิดดีๆในการที่เราจะสังเกตบริษัทไหนถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง
ใช่ครับ
นะครับอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศข้างในกันเลยดีกว่า
โอเคได้เลยครับ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมและที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของโล่รางวัลนะครับเป็นถ้วยรางวัลนะครับที่มอบให้กับผู้ที่ประสบความสำเร็จในปีนี้นะครับแต่เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศข้างในนะครับว่าใครจะได้รับโล่แบบไหนได้ถ้วยแบบไหนกันได้ตำแหน่งอะไรกันครับไปชมกันครับ และนี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรวมนะครับของงานมอบโล่ประจำตำแหน่งทางธุรกิจของบริษัท PNK นะครับเดี๋ยวท้ายนี้นะครับจะมีของรางวัลอะไรจะแจกอะไรเป็นการส่งท้ายปีเดี๋ยวเราไปพบกับดร.รัชนีกันเลยครับไปครับแล้ววันนี้ก็เป็นวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เลย31 ธันวานะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อวยพรให้กับท่านผู้ชมนิดนึง
ปีนี้นะคะ ปี 2567 เนาะกำลังจะย่างก้าวเข้า 2568 นะคะ สิ่งที่ไม่ดีก็ขอให้มันมลายหายไปจากพี่น้องทุกๆคนเลย
ครับ
สิ่งที่ดีๆ ที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของพวกเรานะคะ ปีพศนี้ก็ขอให้พี่น้องเจริญรุ่งเรืองร่ำรวย แล้วก็มีความสุขสุขภาพแข็งแรงกันทุกๆคนเลยค่ะ
สาธุอันนี้ต้องสาธุ โอเคท้ายรายการแน่นอนเราก็ยังต้องแจกอยู่ดีนะครับ PNK จะแจกอะไรครับวันนี้
วันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ
ครับ
กาแฟ 24
24 ซอง
24 ซองก็คือ 2 กล่องนั่นเองนะคะ
ครับผม2 รางวัลแล้วมีอะไรอีก
ค่ะ ก็
กาโน่ดริงก์นะอีกหนึ่งรางวัลนะครับแล้วผมก็ยังมีพระจากท่านเจ้าอาวาสหน้าวัดพระเมรุนะครับ
กาโนดิงค่ะ อีกหนึ่งรางวัล ค่ะ ค่ะ
จากอยุธยาอีก3รางวัลนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับท่านผู้ชมนะครับคำถามประจำวันนี้นะครับมีอยู่ว่า
ค่ะ PNK ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่ไหน
ครับ ที่ไหน
วันนี้ก็ต้องให้เจ้างานเลย
ครับ
CEO ของ PNK ของเรานี่เลยคนนี้เขาจะรู้ว่า
อ้าวภาษาอังกฤษนะ
ภาษาอังกฤษ
ที่ เขาใหญ่ครับ
เขาใหญ่
ว่ายตายแล้ว
ข้อ2ล่ะครับ
ข้อ2ประธานรัฐมึนๆงงๆมา น่าจะเป็นเขาเขียวนะคะ
เขาเขียวใช่ไหม โอเคทวนคำถามอีกครั้งนะครับวันนี้ PNK นะครับมาจัดงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ค่ะ
ที่สถานที่ไหน
เขาใหญ่ครับเขาใหญ่
ข้อ1เขาใหญ่นะครับข้อ2
เขาเขียวค่ะ
ครับรีบตอบมาทางนะครับ Facebook ของรัชกับดุ๊กออนทัวร์นะครับหรือสแกน QR Code หรือโทรมาก็ได้
ใช่ ค่ะ
นะครับวันนี้เวลาหมดแล้วเราลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับปีหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ
เจอกันใหม่ค่ะ